รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ย สวัสดีครับถึงเวลาอีกแล้วของ
สวัสดีครับ
The Reviewer รีวิวอะไรก็ได้ที่มันเวอร์เวอร์เสาร์และอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 กับผมหนุ่ย พงศ์สุข
อาจารย์สุภเดช
จิ๊กโก๋ไอทีพี่หลาม
แอน ที่นี่เลยครับกับเวลานี้ 2130
ฮะ
ฮะ
3 ทุ่มครึ่ง
โอ
โอ้้ อะไรฮะอะไรฮะ
อะไรครับอะไรครับ
คุณผู้ชมครับ
ครับ
ตอนนี้กระแสสุขภาพมาแรงพี่หลามออกกำลังกายไหมฮะ
ใช่แล้ว วิ่งครับ
อาจารย์สุเดชนะฮะ
ขี่จักรยานสิครับ
โอ้โหนี่หลายคนก็จะมีกิจกรรมที่ตัวเองชอบนะครับฉะนั้นเนี่ยสมาร์ทวอชหรือวงการ
นี่
ไอทีเนี่ยก็จะไปในเรื่องของ fitness tracker บ้างเรื่องของนาฬิกาอัจฉริยะบ้างวันนี้ผสมผสานทั้งสองตัวเลย
นี่คือ
Fitbit Surge
โอ
นี่เขียนด้านข้างว่า
้
Fitness Super Watch โอ้โหไม่ถามว่าดีเซลไร้สารด้วยไหมพี่
โอ้ นั่นน่ะสิ
เติมซูเปอร์เลยทีเดียว
โอ้โห
ฟิตเนสแล้วก็ยังเป็น Super Watch ด้วย
อ่ะ
มันยังไงอาจารย์สุประเดช
ครับผมก็มันอยู่ที่ข้อมือผมตรงนี้ไงนะครับ
นี
นี
อยู่นี่แล้ว
่
่
นี่นี่นี่
ตัวนี้เลยนะ
อ่ะก็กระแสของตัวการออกกำลังกายปีนี้มันมาแรงจริงๆ
ครับ
นี่
ทุกคนที่ออกเรื่องอุปกรณ์ wearable มาเนี่ยต่างวางจุดยืนเอาไว้2อันด้วยกัน
ครับ ฮะ
อันหนึงคือเป็น fitness tracker
ใช่แล้ว
คือเน้นว่าตรวจจับการเคลื่อนไหวคำนวณแคลอรี่
จับความเคลื่อนไหว
ออกกำลังกาย
อีกฟากหนึ่งไปสาย IT
ครับ
ยังไง
สาย IT ก็จะแบบว่าเน้น notification เน้นรีโมทควบคุม
ตุดึง ตุดุง
เน้นสั่นๆได้อะไรได้พวกนี้
มีลักษณะเป็นสมาร์ทวอช
Fitbit ตัวนี้นะครับผมจะรวม 2 อย่างเข้ามาด้วยกันในตัวเดียวเลย
นี
คือเป็นทั้ง
่
Fitness Tracker แล้วก็เป็นทั้งตัว Smart Watch ด้วย
ครับ
มีเซ็นเซอร์หลายแบบด้วยกัน อย่างแรกเลยพวก Fitness Tracker เนี่ยไม่ค่อยมี
ครับ
GPS
อ๋อลิงก์กับดาวเทียมไม่ได้เหรอ
ไม่มี
ใช่
มันใช้วิธีจับการเคลื่อนไหวของเราแล้วมันคำนวณระยะทาง
ตัวนี้มี GPS ครับ
โอ
คือถ้าคุ้ณสามารถใส่ Fitbit Surge ตัวนี้แล้วออกไปวิ่งแล้วมันก็จับเส้นทางตุ๊ดตุ๊ดคุณวิ่งไปไหนได้เลย
นี่
อย่างที่ 2 ตัวเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวมีหลายแบบด้วยกัน
ครับ
อย่างแรกมี gyroscope 3 แกน
นี
มี accelerometer 3 แกน
่ ครับผม
มี digital compass หรือเข็มทิศดิจิตอลฮะ
ฮะ
มีตัว altimeter ไว้วัดความสูงต่ำของพื้นดินด้วย
โอ้
และสุดท้ายก็คือมีตัว heart rate sensor อยู่ข้างหลังนี้ด้วยครับ
นี่กระพริบอย่างนี้เลย
ยนี่
โอ้เห็นกระพริบแบบนี้นึกถึงอันนี้เลยผมใส่อยู่ทุกวี่วัน
อะไรครับ
เวโลกราฟสมาร์ทวอชที่คนไทยทำงาน
ของไทยนะของไทย
นี่
เขาก็มีแบบนี้เหมือนกันยิงแสงออกมาเนี่ยใส่ตัวเรียกว่า
ใช่ ตัวข้อมือ
ผิว ข้อมือเราจะได้รู้
ทำไมอันนี้ดูไม่ค่อยกระพริบเลยครับ
มันกระพริบทุกๆ 5-10 นาที
แต่จุดเด่นของ Fitbit Surge ครับคือเขาเป็นนาฬิกาอัจฉริยะที่ตรวจเช็คอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยทุกๆ 5 วินาที
อ่า
มันจะเป็นข้อได้เปรียบต่อ Fitness Tracker ยี่ห้ออื่น บางตัวไม่มี Heart Rate Sensor
ครับ
ดังนั้นการคำนวณแคลอรี่ก็จะไม่แม่น
อืม
ซึ่งมันจะคำนวณแคลอรี่เรื่องของการทานอาหารด้วยเพราะตัวแอปสามารถที่จะกรอกได้ว่าวันนี้เราทานอะไรไปแล้วบ้าง
โอ
ดังนั้น้มันจะสัมพันธ์กันทั้งหมดตั้งแต่การใช้ชีวิต ก็คือวันวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาสภาพของร่างกายเป็นยังไง
ฮะ ครับ
ออกกำลังกายไปเท่าไหร่ทานอะไรบ้าง
อืม นั่น
อืม
แล้วก็มีการแบบว่าออกกำลังกายอย่างมากขึ้นเท่าไหร่
นี่
อืม
แล้วก็ทั้งวันเนี่ยมันจะมี heart rate sensor จับตลอดเวลาทำให้การคำนวณแคลอรี่ค่อนข้างแม่นยำมาก
โอ้
เยี่ยมเลย
สุดยอดเลยฟังดูดีมากๆฮะ
นะ
กันน้ำครับผมกันได้ 5 ATM มันเป็นหน่วยเรื่องของการวัดการกันน้ำของนาฬิกาข้อมือ
อ๋อ
5 ATM หมายถึง 50 เมตรครับ ตัวมันเองนะครับเก็บข้อมูลได้ 7 วันโดยที่ไม่ sync กับมือถือ
ครับ
นี่
ดังนั้นถ้าเกิดว่า
วันที่ 8
วันที่ 8 ข้อมูลที่1วันที่
มันทิ้งเลยเหรอ
1 หาย
โอ
แหม้ไม่ใช่ทิ้งหมด 7 วัน
โอเคนั่นเลย
อ๋อมันลบวันที่1ทิ้งอ๋อ
เหมือนแนวกล้องวงจรปิดไงพอเต็มปุ๊บก็ทยอยลบไปเรื่อยๆ
แหม
อืม
ครับผมแล้วก็การที่ตัวมันเอง sync กับตัวแอป Fitbit เนี่ย
ครับ
ทำให้เรียกว่าดึงข้อมูลทั้งหมดมารวบอยู่ในแอปแอปเดียว
อ่า นั่นไง
ดังนั้นการเคลื่อนไหวการทานอาหารการออกกำลังกาย
ครับ
รองรับทั้งหมด
ซึ่ง Fitbit เนี่ยเขาทำสิ่งนี้มานานแล้วฉะนั้นแอปเขาค่อนข้างสมบูรณ์
โอ้
มาดูหน้าตา
มาก
นี่
ตัวเครื่องกันบ้างครับ
ดูครับดูครับ
ตัวเครื่องสายเนี่ยทำจากเรซินก็ด้านหลังก็จะมีตัวเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ
ฮะ
ตรงนี้เป็นพอร์ตเอาไว้ชาร์จ
อ่า
เขาจะมีสายชาร์จเป็นสาย USB มาให้
ครับ
อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นพอร์ตที่เอาไว้เสียบจึ๊กเข้าไปในรูนี้
เออ
นี่
ด้านหน้าจอนะฮะหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ LED แต่ว่าเป็นขาวดำอย่างเดียวไม่ใช่สี
ครับ อ๋อ
มีปุ่ม 3 ปุ่มด้วยกัน ปุ่มทางซ้าย
ครับ
คือปุ่ม Home
ครับ
คือกดแล้วก็จะค่อยๆถอยกลับมา
อืม
ปุ่มบนคือปุ่ม Action
ฮะ
กดเลือก
ฮะ
ปุ่มนี้คือปุ่ม Select คือว่าจะเอาอะไร
อ๋อโอเค
อืม
ตัวเครื่องสามารถเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนได้ด้วยทั้ง 2 เทคโนโลยีพร้อมกัน ก็คือเป็น
ครับ
Bluetooth Low Energy
อืม
แล้วก็เป็น Bluetooth เฉยๆ
น่า
ถามว่าทำไมต้องเชื่อมต่อ 2 อันด้วย ดูมันงง
เออ ฮะทำไม
นั่นน่ะสิ
ๆ Bluetooth แบบ Low Energy เนี่ยใช้เพื่อ sync Data ของการออกกำลังกายเท่านั้น
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวอัตราการเต้นหัวใจอะไรพวกนี้จะไปอยู่กับ Bluetooth Low Energy
โอ
ครับ
้
ส่วน Bluetooth แบบเวอร์ชันปกติจะใช้ในการควบคุมเพลงครับ
ฮะ
อ๋อ
รวมถึงส่งข้อมูลเรื่องของ notification
อ่
เข้าใจ
ตัวมันเองสามารถส่ง
า
notification เช่นคนโทรเข้า
ครับ
SMS อะไรพวกนี้ส่งมาที่ตัวหน้าจอของตัว Fitbit ได้
ครับ อืม
คลิกเข้าไปอย่างนี้ครับปุ๊บนี่มันก็จะมีเมนูอย่างนี้
อย่างนี้นะฮะ
คือมันจะมีเมนู 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 คือส่วนของการแสดงผลเรื่องทั่วไป
ครับ
อืม
ก็จะบอกเวลาแล้วเราก็สไลด์เพราะเป็นหน้าจอสัมผัสด้วย
ครับ
อันนี้บอกว่าเราเดินไปกี่ก้าว
อ่า
อันนี้บอกว่าหัวใจเราอัตราการเต้นเท่าไหร่แล้ว อันนี้คือค่าล่าสุดที่มันเมมเอาไว้
โอ้ ครับ
อันนี้ก็ฟึบมาอีกทีหนึ่งก็เป็นระยะทางที่เราเดินวันนี้ เพราะมันอ้างอิงกับ
อ่า
GPS
นี่ไง
สรุปคือมันรวมความสามารถทั้งนาฬิกาด้วยแล้วก็ทั้ง
และ
ทุกอย่าง
ฟิตเนสด้วยแต่หน้าจอก็ไม่มีสีสันสวยงามฟรุ้งฟริ้งเลยนะ
มันพยายามประหยัดไฟ
อ๋อ
ใช่ ก็ในนี้ดูแคลอรี่ว่าเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่
ครับ
แล้วปิดท้ายครับด้วยความสูง ว่าเราอะเดินขึ้นบันไดไปกี่ขั้นไปกี่ชั้นแล้ว
Altitude อืม
คือมันสามารถคือข้อดีของ Fitbit เนี่ยสามารถ set goal ในแต่ละวันได้ไม่เหมือนกันได้
ครับ
ก็คือเช่นถ้าเกิดนาฬิกา
อืม
fitness tracker ทั่วไปจะ set goal ว่าเดิน 19,000 บางรุ่นมี
ฮะ ครับ
GPS ได้อาจจะบอกว่าเดิน 8 กิโล
อืม
อ่า
บางคนที่แบบว่าคำนวณ heart rate อาจจะบอกว่าให้คำนวณแคลอรี่ที่ 2,000 แคลอรี่
อ๋
อ๋อ
หรือถ้าเกิดว่าตัวนี้ใช้ความสูงได้ก็
อ
set goal ว่าเราจะเดินให้อย่างน้อยเท่ากับตึก 10 ชั้น
โอ้โห
โอ้โหจะเดินเท่ากับตึก10 ชั้นเลยเหรอ
ก็แล้วแต่
ต้องไปตัดวงจรลิฟต์ที่สำนักงานนะครับ
เชิญเถอะทีนี้เนี่ย Fitbit มีโปรไฟล์ของการออกกำลังกายกีฬาอื่นๆด้วย
มีอะไรบ้าง
อยู่ในหมวด Exercise ครับ
ครับผม
พอเรากดเข้ามานะฮะกดเข้ามานี้หมวด
ฮะ
Exercise ตึ้งเข้ามาอันแรก
ครับ
Hiking เดินขึ้นเขา
เดินขึ้นเขาโอ้นี่โอ้อ้ออืออ้ออือ
อืม หนทางหมื่นลี้ต้องพยายาม
นี่เพราะตัวมันเองมี
อ้ออือ
altimeter ไงสามารถวัดความสูงการเดินได้
อ่า
เยี่ยมมาก
ถัดมา
ครับ
Weight Training
weight training
โอ้
คือการ
ยกน้ำหนัก
อันที่3 Elliptical
elliptical คืออะไรฮะ
คืออะไร
วิ่งเครื่องโยกๆเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
โยกๆเงี้ย
abdominizer
นี่ขามันจะมีตัวเป็นเหมือนตีนเป็ดอย่างนี้อยู่
ใช่ใช่
อันที่4ครับ
ฮะ
Spinning
spinning ผมรู้กีฬาอะไรนี่ปั่นจิ้งหรีด
อะไรฮะ อะไรฮะ ไม่ใช่แล้ว
บ้า ปั่นจักรยาน
โอ้โหนี่จิ้มไม่ถูกด้วยไหมเซก่อน
อันถัดมาครับก็คือโยคะ ทำโยคะให้ได้อย่างนี้
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อ
นี่แล้วก็ปิดท้ายด้วยการ work out work out หมายถึงออกกำลังกายแบบ
ฮะ
one and two and three and four อะไรอย่างนี้
and 1 and 3 and 4
ประมาณนี้
สนุกสนานกันไป
ว่ากันไป
นี่คือตัว preset ว่าออกกำลังกายแบบไหนแล้วมันจะคำนวณได้ว่ามันจะค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ละเอียดมากขึ้น
ฮะ ดีมากเลย
นี่อ้าวข้อเสียมีอะไร
มีอะไรบ้าง
ข้อเสียแล้วครับผมก็อย่างแรกเลยก็คือว่าตัวมันเองเนี่ยไม่รองรับการส่งข้อมูลเข้ากับ
ฮะ
Apple Health
อ๋อฝั่งของ Apple iOS 8 เนี่ยเขาเริ่มมีตัวนี้ละ
ฮะ
Apple Health ซึ่งมันจะไม่คุยกับ
ฮะ
Apple Health มันจะคุยกับแอป Fitbit ของมันอย่างเดียวเลย
ก็อนาคตอาจจะมีก็ได้เพราะว่า Apple Health นั้นเป็นศูนย์กลางของเรื่องสุขภาพทั้งหมดถ้าส่งมาอยู่ตรง Apple Health ตรงกลางแอปอื่นก็สามารถช่วยกันดึงช่วยกันผสมกันไปได้ด้วย
อื
ผมคิดว่าเขาคงทำอยู่แหละ
ม ฮะฮะ
อันที่ 2
อย่างที่2 ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้โปรแกรม training แบบพรีเมียม
ครับ
เช่นแบบว่าเข้าคอร์สเช่นเน้นเรื่องของการออกกำลังกายเน้นเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับเป็นคอร์สที่เอาไว้เสนอให้กับคนที่สนใจอยากทำตรงนี้
เราต้องซื้
ฮะ
ต้องซื้อเพิ่ม
อแล้วแอปมันจะสอนเราว่าทำยังไง
โอ้เหรอ
ก็เหมือนไปฟิตเนสน่ะ
เท่าไหร่อ่ะซื้อเท่าไหร่
อยากให้คนมาสอนก็ต้องจ้างเทรนเนอร์ไง
จริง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 โอ้เท่าไหร่ครับ
ก็ปีละประมาณ 49.99 เหรียญปีละ50 เหรียญนั่นแหละ
โอ
และตัวเครื่องมันราคาเท่าไหร่
้ ฮะ
ตัวเครื่องนะฮะ 249.95 เหรียญครับ
เงินไทยก็ประมาณสัก 10,000
เกือบหมื่นได้
เกือบหมื่น
ประมาณนั้นเอาล่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงขอดูแอปเลยดีกว่าหน้าตาเป็นยังไงเมื่อ sync กันแล้วแป๊บ
ฮะ
นี่
ฮะอยู่นี่นี่
นี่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  แหมพอคุณมา
อุ้ย
เอายังไง
อ่ะ
เดี๋ยวขอหน้าเปิดแอปให้ดูอย่างนี้นะครับ
นี่ครับมา
นี่มาเลย
ปุ๊บเข้าให้เข้าแอป Fitbit
Fitbit เปิดหัว
พอเปิดแอปครั้งแรกมันก็จะทำการเชื่อม
ฮะ
Data กับตัวนาฬิกา Fitbit Surge ตัวนี้แล้ว
ครับ
ซิงเลย
ก็อัปเดต Data
โอ้โหอาจารย์สุเบศนี่เผาผลาญไปแล้ว 1,852 กิโลแคลอรี่
ฮะ
แต่ที่กินไม่ได้นับนะฮะ
อืม ฮะ
กินไป 5,000
ว้ายกินอะไรเยอะขนาดนั้น
ขอโทษที่ผมไปฆ่าวัวทั้งตัวเลยหรือไง
ฮะ
สังเกตตรงนี้นะครับผมโซนที่เขียนว่าเป็นนี่หัวใจว่าเต้นเท่าไหร่ตอนนี้เต้น 94 ครั้งต่อนาที
อ้าว93แล้วเนี่ย
93 แล้วซึ่งแน่นอนมันแสดงผลแบบเรียลไทม์ฮะวัดพอดีเป๊ะกับที่ข้อมือเลย
แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาเต้นน้อยลงหนึ่ง เมื่อกี้ 94 ดีๆคุณทำตกมาตรฐานเนี่ย เต้น 94 ดี 93 ได้ไง
หายใจออกแรงไปหน่อย หัวใจเต้นลดลง
เต้นลดลงเลย ซึ่งถ้าเกิดเราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยค่าตรงนี้ก็จะทำการส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ขึ้นยัง
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
อยากเห็นเนาะแล้วจะจำลองสถานการณ์ยังไงดี
เอางี้ล่ะเพื่อเป็นการพิสูจน์นะของการใช้งาน Fitbit Surge เนี่ยว่ามันใช้กับชีวิตประจำวันของอาจารย์สุเดชได้ไงบ้างตื่นนอนมาคุณทำสิ่งใดเป็นสิ่งแรกครับ
ออกกำลังกายก่อนเลย
ออกกำลังกายชอบปั่นจักรยานใช่ไหม
ปั่นจักรยาน
ปั่นไปเลยครับนี่เดี๋ยวเราจะดูผลของ
ปั่นจักรยานเลยเหรอ
Surge ไปในตัวเลย ปั่นจักรยานเสร็จแล้วเหนื่อย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นเลยใช่ไหมฮะพักแล้วไงต่อ
กินข้าวกินข้าว
หิวข้าวเอาข้าวมา
โอ้นี่อาหารดีนะเนี่ย lobster garlic rice
หลังจากกินข้าวนะฮะคุณทำอะไรต่อครับทำงานบ้านทำงานบ้าน
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ทำงานบ้านใช่ไหม
ทำงานบ้านก็ได้
ถูบ้านครับเชิญเลยครับ ถูบ้านเลยเอาให้เหนื่อยเอาให้เหนื่อย
อย่าขวางสิรีบไปรีบไปรีบไป
ถูบ้านเสร็จแล้ว ทำอะไรต่อครับ
กินข้าวต้อง
หิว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 แล้วใช่ไหมเชิญกินข้าว หลังจากกินข้าวคุณทำอะไรต่อครับ
ผมต้องรีดผ้า
รีดผ้าเชิญเลยครับรีดผ้าครับแหมอาจารย์เป็นพ่อบ้านที่นะขยันทำงานบ้านจริงๆนะฮะ หลังจากรีดผ้า
ต้องกินข้าว
หิวแล้ว
กินข้าว
โอ้นี่เขาเป็นพวกแบบว่า fit and firm ไง
นี่มื้อสามเลยนะ
คือเขาวันหนึงเขากินหลายมื้อ
bodybuilder
bodybuilder นะฮะกินข้าวเสร็จแล้ว ทำอะไรต่อครับค่ำแล้วนะ
เหรอ ออกกำลังกายช่วงเย็น
ออกกำลังกายช่วงเย็นทำอะไรครับ
ต้องซ้อมมวย
ซ้อมมวยโอ้โหเยี่ยมมากเลย มาเลยครับ ซ้อมมวยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ
อุ้ย ปล่อยซ้อมนานไม่ได้ครับ
โอ้โหนี่แคลอรี่ขึ้นกระจายเลย
ซ้อมมวยเสร็จแล้วเป็นไงต่อครับ
ต้องกินข้าว
หิวมื้อเย็นอีกแล้วเหรอกินเลยกินเลย หลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อย <laughs> มื้อเย็นนี่เขาไม่กินอีกแล้วนะคือนักออกกำลังกายที่ดีเนี่ยต้องกินข้าวละ4 มื้อเสร็จแล้วจบแค่นั้นเลย ดึกๆอย่าไปทานอีกนะฮะดึกๆไปไหนต่อครับ
ต้องเที่ยวแล้วล่ะเที่ยว
โอ้ยังวัยรุ่นอยู่ไปเที่ยวผับไปเลยครับตึงดึงดึงดึงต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 ึงดึงดึง
โอ้ย
ฮะโอ้ยไปเหยียบเท้าได้ยังไงนะฮะไปเหยียบเท้าคนในผับเข้าแล้วครับโอ้โห มีเรื่องแน่ๆแย่แล้วแย่แล้วอาจารย์สุเดชแย่แล้ว
พี่ครับจะทำอะไรก็ได้แต่อย่าตุ้ยท้อง
ทำไมอ่ะ
หิวข้าวแสบท้องหมดเลย
อย่านะครับอย่าไปตุ้ยเขานะครับ
บอกจุดอ่อนน่ะ
ลมสว่านเต็มท้องเลยครับถึงไปตุ้ยนี่อาเจียนใส่ได้นะครับ
ชีวิตผมที่โหดร้ายเนอะ
จบอย่างนี้นะครับในเมื่อมาผ่านมือรายการ The Reviewer เราก็ต้องประเมินกันหน่อยว่า Fitbit Surge ตัวนี้มันน่าซื้อหรือน่าเมิน และผลการประเมินออกมาก็คือ
พูดเลย
น่าซื้อ
มี heart rate ด้วย
ขอกินข้าวก่อน